วัฒนากรเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันครับกับตำแหน่งแบ็กซ้ายในทีม BG เตะมุมเล่นสั้นครับเฟรดดี้ อัลวาเรส พิธิวัฒน์คืนไปที่เฟรดดี้ครับแล้วหยอดกลับเข้าไปโดนมงแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นอีกอร์เซเกเยฟครับมงให้ BG ปทุมออกนำ 1-0 ครับนาที 15
ลงกรอบครั้งแรกเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ BG โอ้ลูกเตะมุมกลายเป็นทีเด็ดของ BG ครั้งหนึ่งฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ได้ประตูจากลูกเตะมุมไป2ครั้งแล้วนะครับ นี่เป็นลูกที่3
ไปปล่อย ให้เฟดดี้ได้เปิดโล่งๆเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็ ประตูนี้ประตูที่ 4ในลีกของอีกอร์เซเกเยฟด้วยดูครับจังหวะที่ให้
ครับ เตะมุมเล่นสั้นนะครับโอ้โหแล้วเจอ 2-1 ครับจักรพันธ์เฟรดดี้เปิดเข้ามาโอ้โห ตัวข้างหน้าคือเมดี้เตอร์กีนะครับรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันแต่เอาไม่อยู่ แล้วข้างหลังคนประกบคือโจนาธานเข็มดีกลายเป็นว่า2คนของราชบุรีแพ้อีกอร์เซเกเยฟครับ
ต้องชมเฟดดี้เปิดดีมากๆครับเข้าศีรษะอีกอร์เซเกเยฟเลยครับ โอ้แล้วช่วงนี้เฟดดี้แกฟอร์มดีจริงๆครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย